ถือบ่ครับถือบ่
กึกกึก กึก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 
พี่น้องเห็นบ่
ครับ
นี่แหละครับบักเก่งครับ
แล่นออกมาปึ๊บ ได้ครับ
ให้พ่อเต็มสับให้บ่
พอสับได้อยู่ ได้เบิดแล้วครับนั่น แมน
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครั้
โอ ทีมงานเฉิดไงพากันมาจั่งใดเนาะจ้ะมื้อนี้
บ ทีมงานสุดบักใหญ่ มาสั่นต่อคือเอาพี่น้อง มื้อนี้มาไก่จักหน่อย
ครับ
ยังก็กลุ่มเพราะว่าเนาะ
อาจารย์ผมบอกว่าแถวเอาบ้านซีแก่แหละครับแถวนี้
ครับ ว่าทั้งพี่ว่าลองมึง
มื้อนี้คือหากินไกลแท้มื้อนี้
รุ่น นะ
ลองเบิ่งลองเบิ่งกินไหมอ่ะ
เพิ่นว่าทางพี่มันหลายเลยมาลองมัน
ลองเบิ่ง
มาลองเบิ่ง
คิดว่านะคิดว่ามันสิมี ก็มาลองเบิ่งพี่น้อง มาว่ามารุ่นกันไปลุยกันเลย
เขามีเจ้าถิ่นยืนบ่
มีเจ้าถิ่นก็มีเด้เจ้าของพื้นที่เพิ่นสองคนนี่
นี่ครับ
เจ้าของพื้นที่เพิ่นพามาจ้ะ
ของที่มันมาอยู่ครับ
เจ้าของพื้นที่พามา
นึกว่ามันเฮาสิไปลุยๆนั่นดอก
อันนี้มากับพ่อผู้ใหญ่บ่ต้องย่าน ใหญ่ดีนะมันหุ่นเนี่ย
สั่งหน่อย
มาครับรุ่นกัน
จ้ะ
หมานว่าหมานไปรุ่นกัน ลุยกันเลยเฮา ครับติดตามพี่น้องติดตาม
จะติดตามจะติดตาม
ไปเฮา
ครับ
เดี๋ยวกึกกึก
ถือบ่ครับถือบ่
กึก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 
ยังกึกๆอยู่ครับ โอ้ยตัวบักงี้ครับ
นี่พี่น้อง กึกกึก เจียบสมอบ่ได้ยิงแล่นหลบคน
เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่
ครับ
นี่แหละครับบักเก่งครับ
แล่นออกมาปึ๊บ นี่ครับ บักไงพี่น้องบักไง บักไงพี่น้อง
บักงี้เลยครับตัวนี้
มาแล้วมาแล้วมันหมานพี่น้อง
เป้าแรกตัวแรกครับ
ตัวแรกเป้าแรกครับ
แต้มแรกครับแต้มแรกแหกมัน
นี่ครับแต้มแรกแห่งมันโอ้
มันครับมันนิ้ว
บักยังก็บักกึก
บักกึกครับ
ผมบักอาก
ครับ
ครับพี่น้อง
นี่แหละครับพวกเขาเจ้าเดิมครับอาจารย์กวางหนุนครับ
ครับติดตามพี่น้องลุยกันต่อ
ครับครับ ถือว่าพ่อไง
โอ้กึกกึกบักกึกเลย โอ้ มันบัดมันละมันละโอ้ เป็นไรพี่น้องเอ้ยบักไงเลยบัดพุ่น
โอ้ยครับพ่อผู้ใหญ่ยิ่งตัวบักไงเลยครับ
ตัวบักใหญ่เลยบัดนี้ คือก้านข้อเลยเขาหูหูมับเลยบัดมึงดู ฝีมือบ่พี่น้อง
นี่แหละครับผู้หญิงพ่อผู้ใหญ่
เอาขอเวลาปลดหนูกันนะครับเด้อ
เออ โอ้พระเอกไหมผู้ใดเป็นพระเอกเนี่ย
นี่แล้ว
พระเอกเต็ม
พระเอกเต็มเลย
ได้สุคน
คักสิวะ
ไอ้เนี่ยทุกคนอยู่
พอผู้ใหญ่เราก็บ่ธรรมดาเด้มื้อนี้
โอ้หนังงาม
โอ้ยเนี่ยพ่อผู้นี้เราสังหาร
เบ้
บักใหญ่เพิ่นพุ่นน่ะ
ย อีตัวโตงามๆจ้ะ
มึงดู
หนูนี่ตัวงามอยู่
ถ้าตัวใหญ่ครับ
นี่ตัวอาดลาดเลย
กวดโคกรถครับกวดโคกไง
อันนี้
อันสองตัวน้อยๆนั่น
ลูกแอดอก
บ่เว้าน้ำเพิ่นดอกครับ
บัดยามขัวก็สิว่าเอาสองตัวนี้ล่ะเนี่ย
จังดูก่อน
ดูก่อน
เออจังดูก่อนก็สิว่าล่ะยามขัวเนาะ
โอ้เฮามากัน
สิเฮ็ดหยังกินจ้ะบัดนี้
ยังวะ เสียยังอ่ะ ค่อยว่ากันเนาะ
ไปว่ากัน
<laughs> ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วเนาะ
เด้อ วาย
<laughs>
ตีได้บุ ตีได้พ่อผู้ใหญ่ เบิ่งดูนะได้โมง
สาม
สาม
ตี 3แล้ว
หัวเก่า
ขวบเก่า พุ่นละมื้ออื่นจังว่ากันเนาะ
เงินคนละ
ขอหยิบก่อน
ยืนพุ่นละ
ตี 3แล้ว
เมนูหยังค่อยรุ่น
ไปรุ่นกันมื้ออื่นครับ
รุ่นกันมื้ออื่น
เออ ค่อยรุ่นกันมื้ออื่น
โอ้พากันห่มเฮ็ดหยังน้อ
โอ้ยจัก
ขาสร้างคนละ
โอ้ ขาใหญ่ขาว่าแท้ว่า
ขนหนูพี่น้อง
มันสิเดี๋ยวไปส่งอยู่จ้านี่ล่ะ
แผนกลกขนแผนกล้นครับ
จ้ะยิงมาเมื่อคืนนี่มาดึกเลยบ่ทันพากันเฮ็ดจ้ะเพิ่งมาลกขน
มันอยู่เลาะรีสอร์ทมันได้ดากดำหน่อยว่ะ
เสร็จแล้วไปยิง
ไปหม้องไหนเยอะมีแต่อยู่เลาะรีสอร์ทเนาะ นี่ยังเป็นทั้งทีละหนูอ่ะ
ยิ่งรอรีสอร์ท
พ่อผู้ใหญ่แล้วเลย
หัว
ถึงใจพ่อผู้ใหญ่ปานหยัง
ก็ได้เลย
เขาสิเฮ็ดหยังกินเนี่ยจ้ะลกขนแล้วเนี่ย
เฮ็ดหยังฮะ เฮ็ดหยังพ่อผู้ใหญ่
จังว่า
เป็นหยังกะแสบคือเก่าคือว่า
เฮ็ดเมนูหยัง
ขัวตัวน้อยก็พอแล้ว
ขัวคือเสียไปเลย เดี๋ยวคิดเมนูก่อนพี่น้อง ว่าเพิ่นสิอยากขัวหรืออยากจังได
มันบ่ทันได้ คิดว่าสิเฮ็ดหยังอยู่อย่าเฝ้า
ใจเย็นๆนะ
ติดตามไปซะก่อน
เออติดตาม
มันยังอยู่
ลกคนแล้วซะก่อน
ให้มันโลกคนแล้วกัน
ติดตามพี่น้องติดตามว่าสิเฮ็ดเมนูหยัง นี่แผนกล้น ล้นงามๆ
มาใหม่ๆจ้ะ
งามก็เอาแต่งามแต่ของเลยว่ะ ของผู้อื่นมันจงไว้ได้ขนมันน่ะนะ
ประเภทผมล้นนี่บ่ผิดหวัง
ตัวไหนผมสิเอามันร้อนหล่อน
แม่นตัวใดผมเหี่ยวล้นไว้นี่
จะมาอยู่มากินนำกันจ้า จ้ะย่างแล้วแล้วจ้ะบัด
ไปฝากใครเถอะ
มื้อนี้สิทำการลาบหนูแม่นบ่จ้ะ
แม่นครับนี่ละเมนู
ลาบหนูจ้ะมื้อนี้เปลี่ยนเมนูจ้ะ
มาดูครับ
ย่างตัวบักงามเลยจ้ะย่างแล้ว
ทำทางขึ้นนอก
โอ้ฮ้อนฮ้อน
อย่างเดียว
ไกลแล้วครับ
<laughs> บ่เวลายิงได้อยากได้แต่ตัวใหญ่ๆเวลาเฮ็ดกินเอาแต่ตัวน้อยๆจั่งค่อย
ตัวน้อยๆกระดูกยังบ่แข็ง
ดูก่อน
แซ่บว่าแต่
กระดูกยังบ่แข็ง งอไปยัง
จับได้บ่เดี๋ยวนี้ จับได้บ่จ้า
ได้ครับ
ให้พ่อเต็มสับให้บ่
บ่สับได้อยู่ มันจะฟ้งนะ
<laughs> พ่อเต็มเลาถนัดสับนะว่าเลาสับเนื้องัวดู๋
จับแห้งๆเลยครับ จับแห้งเลยครับ
สับแห้งก็ได้มันจะฟ้งครับ
<laughs>
ให้ซิมเจ้าก่อนเปียงนะ
เอาไหมครับ
ฮ้อน
ของเสียบ
ของแสบ ของแสบอีสานครับนี่ครับ
มื้อนี้สิลองเมนูใหม่
บักม่วงก็อยู่ใต้ต้นบักม่วงในคิดอยากพอดีครับ
นี่ครับ บักม่วง
ลาบหนูใส่บักม่วงจ้ะ ใต้ต้นบักม่วงพอดี
ใต้ต้นบักม่วงพอดีนะ เดี๋ยวไปเลี้ยวม่านวะเฮ็ดเมนูนี่เถอะสนุก เขาก็สับนี่ เขาย่างแล้วก็มาสับ ย่างสุกเลยครับว่ามันย่างแบบพอเฮิมๆนะ
อันให้ผมสับเหมือดพร้อมเลยนี่
โอ้กรอบ
มันสุกแล้วเนาะ
มันสุกแล้วเนาะ
นี่จ้ะสับแล้วแล้วจ้ะบัดนี้
ตัวนี้ล่ะเขาเอาไปตีน
สับเรียบร้อยครับ
สิปรุงแล้วจ้ะ
ไก่บ้านพ่อหาหน้าที่ยัง
มาแล้วก็จะใส่
ตายก่อน
สารเคมีครับพี่น้องพอประมาณ
เอาไปมาอย่างของก็เลยบ่ได้เงิน
นี่สารเคมี
มันบอนพ่อหาหน้าที่มันเนี่ย
ครับ
ไปเตะ
อันนี้น้ำปลาเด้อนี่
ไปมันก็สิมันผลเสียบนี่
เอาเขียวตีได้บ่บอกเขียว
ใส่หลายเผ็ดเด้อ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายตัวพริกอะ
เจ้าของแล้วสิให้
นี่คือตัดกำลัง
พริกไม่หนาที่เดียวนะครับไม่ต้องหนาที่เผ็ด
หักลูกโดดแล้วเนาะ
ที่เจ็บบ่ได้คือเก่าดอกซุมื้อ
โอ้ย อันนี้เขาก็
ประสานไปหลาย
กิ้งคุรุคุรุเลยเหรอเนี่ย
ลาบใส่มะม่วง
เนี่ยไหนเนาะมันห่วย
เนี่ยครับ นี่คือบักม่วง
อย่าว่าใส่เบิดเด้อ
เบิดแล้วครับนั่น
นี่
มันเหี่ยมือเหรอครับ
มันเหี่ยมือเนาะ
ทิ้งไว้กับพ่อยู่บัดนี้
นั่น
สิบ่สมพอบ่ครับ
ตามจริงเพิ่น ต้องใส่หลายกว่านี้นะ <laughs> นะครับ
น้ำปลา
โอ้ย
นี่น้ำปลาตี
น้ำปลาผมมามันซอส
ว่ามันแนวใส่นมมัน บีบบีบรสเนี่ย
หอมไปหอมไป
ใส่เนาะ โอ้หอมแล้วพอมันใหญ่เอ้ยหอมแล้ว เดี๋ยวค่อยซิมเบิ่งไหมน้ำปลามัน กาบ่ถึกแล้ว ชิมชิมชิม
เขาหนุนว่าบ่
แมน เดี๋ยวจะซิมอยู่ แซ่บบ่แซ่บก็ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง ปาด คักแต่ว่าจังไดที่กินเบิดนี่
หอมใส่
โอ้ผมเห็นแล้วเด้อตอนเสียง
เออ
ว่าการเสียงตับ เพิ่นบ่ฟักใส่กันแน่เพิ่นเสียงไว้ตอนนึงว่ะ
นี่ครับ อ๋ออยู่นี่นี่ล่ะมันกระเจียกกิ้งอยู่นี่ล่ะ
สิเบิ่งสิเบิ่งบัดนี้แซ่บไป
ผมว่าสิจางอยู่ว่ะ เอาซิไหมเนี่ย
ส่วนหน่อยก็บ่มาบ่ครับ
มือเราหยุมรถตัว
บ่ทันเอามาอยู่สั่นอยู่ในรถผม
ใส่สารไป
สารเคมีใส่อยู่ครับ
บ่ผ่านสารเคมี
สารเคมีนี่บ่พลาด ซีเบิ่งซีเบิ่งเป็นไดพ่อผู้ใหญ่นั่นซีใหม่แน่
ลาบหมูดิ
ลาบหนู
ลาบหนูครับ
ลาบหนูครับ ทำยังไง
จ้ำอีกแล้ว
บ่มีผักเลยมื้อนี้เฮา
ผมบ่จำครับวันนี้ผมคุยอยู่ <laughs> ครับยังไงครับ แซ่บครับแซ่บ
ลองเบิ่ง
เอาคือบ่มักพริกแง่มาแน่ล่ะ
พริกแง่
เดี๋ยวเบิ่งลูกโดดอะไรเพิ่นก่อนพี่น้อง
พริกแง่
ผู้คนมักเผ็ดนะจ้ะ
พริกแง่มาดู
แซ่บบ่ตัวละเนาะ
แซ่บบ่พ่อผู้ใหญ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บบ่พ่อเต็ม
ท่านได้ชิมอยู่
เต้
ท่านได้ชิมมันก่อนก็บักพริกแง่ก่อน
รุ่นจะได้ลาบกินอยู่
เป็นได ตอดเงา
แซ่บครับแซ่บ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
จักแซ่บบ่แซ่บตอดเงา
รุ่นจะได้ลาบกินนี่ดอกมันรุ่น แต่ว่ามันจะนึ่งสีแซ่บยิ่งดี
นี่จ้ะ ลาบหนูเพิ่น
ลาบหนูใส่บักม่วงครับ
ลาบใส่มะม่วง
โอ้ยของแซ่บครับหลักตับเพิ่นกันครับ
คือลาบแง่บ่
หลักตับอาจารย์ก่อนครับนี่
รักตัวผู้ป่วยกินก่อนไหม
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วครับ
โอ้
นี่ครับ
เดี๋ยวบอกแห้งนะครับหลักตับเพิ่น
เอา มีคนรักตับอ่ะสิเอาครับนี่ ลูกโดดครับเอา
ใส่บักพริกแง่เนี่ย ยังครับ
บักพริกแง่มันไหม
มันเอิ้นแง่ครับบักพริกหน่อย
น้ำ
เปลี่ยนสีไหมแล้วยัง
กันเฮา
เปลี่ยน
ขัวเอิ้นลูกโดด
หมักน้ำตาไหลเนี่ย
มักน้ำตาไหล
เดี๋ยวหมักน้ำตาไหลนะ เอาเลยครับหยุมเลย นี่อ่ะ คำตาตีนี่
ทำยังไงครับทำยังไง
มาเด้อครับพี่น้อง FC สุคนโอ้ยเบิดกระสัน
มันจะครับบัด
เอิ้นสไนเนี่ย น้ำลายไหลน้ำลายสไน
บักม่วงกับอยู่เนี่ย
ครับ
เอาให้บ่มา
มาเด้อแต่ไหนเอ้ย
ว่าเราเชื่อแล้ว
พอดีเห็นป่ะ
บ่ดีแล้ว
บ่ได้ว่างบ่ได้เฮ็ดงานกันขึ้นเครื่องมาเด้อคำใหญ่ๆแซ่บ
เขากินแต่อ้อมหลายเนาะ
ๆครับ
ย่างหั่นอบนี่ลาบมันเดี๋ยวเทียดเมนูมาอีกอยู่
แต่ใส่เวลานานเนาะจ้ะ ใส่เวลาโดนก็ขัว
มันย่างเหรอย่างเหรอ
เอาแบบได้บ้าง
ซ่าชื่อได้เหรอ
ว่าครับ
คุ้มค่ากับการ
เอ็นอ่อนเลย
เห็นแล้ว
มันต้องคิด เมนูไว้ตัว
เห็นแล้วคิดแล้วเดี๋ยวนี้มีต่อแล้ว
ผัดเผ็ดบ่ครับ
บ่ครับ
เป็นยังครับ
ต้มส้ม
โอ้เอาสั่นบ่ครับ
ต้มส้ม
แต่ว่าต่อไปสิมีหนูกินบ่ล่ะจ้ะ
นั่งว่าเบิดแล้ว
เดี๋ยวไปทำให้
ครับ
ข้าวเดียวอยู่ข้างนี่สอนหรอ หนู
หนูปากแดงบ่จ้า
ข้าวเดียวไปทำให้ข้าวเดียว
หนูรีสอร์ทดิวิชั่นเนี่ยต้องมีหลวงพ่อแว่นครับ หลวงพ่อแว่นว่าไป
มันขึ้นสันบ่ออกเรือ
ดอกพริกหวาน
หวานแท้
โอ้แซ่บ เลยครับโอ้บ่ได้โดนแล้วบ่ได้กิน
แม่น
นี่แล้ว
ดูพ่อผู้ใหญ่แล้วค่ำเราหน่วยเลยว่ะ
โอ้ยคำละหน่วยบักพริก
คัก
ถ้าคนกินแพ้บ่ได้มั้ย
คำละหน่วยคือกัน
มาเด้อจ้ะมากินลาบหนูน้ำกันเด้อจ้ะ
มาครับมา
มาเลยครับเด้อ
โอ้บัดนี้ก็เบิดแล้วจ้ะเบิ่ง เอียงอับฮับ
ยันปานลั่น
ปานลั่น
บักพริกคือบ่มันเบิดจ้ะนั่น
โอ้
บ่เต็มคือว่า
บักพริกคือหวาน
บ่เต็มบ่รับผิดชอบบักพริกเลยเนาะ
มันบ่ได้รับผิดชอบดอก
จักเผ็ดบ่เผ็ดครับออกฮ้อนฮ้อนหนาหนาแดงครึ่งเลย
ตกบดโศกคุณแล้วตาไหล
ไม่กิน
เขียดอีกเยอะ
แซ่บคักกันเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอดครับนี่ละ
ยอดเลย
ด่วนๆจังค่อยมานำโอ้
ไอ้ฮอดสองโป้ครับ
สองปัวเบิ่งต้นดอกม่วงนี่อยู่ใต้ต้นม่วงพอดี
กินอยู่ใต้ห่มม่วงๆเลยจ้ะ
คือถ้าจะเกิดมากผมไปกินสองเที่ยวนี่แหละลาบหมูนี่แซ่บแซ่บผมม่วงแซ่บครับ
แซ่บผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หลายๆเด้อครับกดไอ้ฮอดสองโป้คือผมครับ
โอ้คักคักคัก
กินแล้วก็สิแยกย้ายกันเนาะ เฮาก็สิ
เบิ่งลักษณะนั่งรถโอ้ยหน้าผีเนี่ย
ผู้ซอยแล้วก็สิเฝ้าอันพ่อผู้ใหญ่แล้วก็สิเฝ้าไว้ประชุมจ้ะ
ครับผม
พอเต็มก็สิเฝ้าเมียบ้านด้วยกัน
ก็สิเฝ้ากลับเอื้อนน่ะนี่ก็เลย
คิดฮอด
เกินฮอดพันละเมีย
ไม่ได้เกินฮอด มันสิ ไปงานอยู่
เดี๋ยวเบิ่งหน้ากัน
เดี๋ยวเบิ่งหน้ากัน เฮ้ยคิดฮอดก็บ่เป็นหยังดอกก็บ่ผิดเด้อล่ะ
เออ
นั่นล่ะก็บ่เป็นหยัง ก็บัดนี้เฮาก็สิ กินเขาแล้วก็สิแยกย้าย
แยกย้ายกัน
ธุระทุลังแต่ละปุ่นแต่ละคนเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องสำหรับ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮา ก็ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ทีมงานอีสาน 100% กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ